สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับ อี พี สิบเอ็ด หืม สิบเอ็ด นะ อ่า เรามาต่อจากครั้งที่แล้วเลย ครั้งที่แล้วเราใช้ตรงนี้เราคุยเรื่อง Eternal ไปเนาะ คราวนี้มาเซตที่เหลือเราก็มาหาที่ลงกันดีกว่า เอานี้ที่เหลือจริงหรือมันเหลือเกินครึ่งอีกนะ เราจะต้องสปีดนิดนึงเนาะ เอ๊ะ อันนี้มาแบบสดๆ ไม่มีสคริปต์เลยแบบเต็มมาเต็มที่มากแบบบ้านๆตามที่อธิบายไว้เลยในทุกครั้งเลยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรามาเริ่มที่ตัวไหน อันนี้มีแอบมีขยะนิดนึงไปไว้ข้างใน เราก็นี่ก็ดันออกมาข้างนอก นี่ก็ดันเข้าไปข้างในนิดนึง มันจะได้รู้สึกว่ามันจะได้มี เราไม่อยากเอาตัวเล็กไปไว้ข้างใน ไม่งั้นมองไม่เห็นอะ มันมองยากตรงส่วนนี้เนาะ แต่ลองดูก่อน เดี๋ยวจะไปมาๆอาจจะขยับต่ออีกได้นะครับ เอ๊ะ เราจากด้านข้างในนู้นก่อนแล้วกันเนาะ ที่มันอยู่ไกลๆ ที่หยิบไกลๆ จะได้ไม่ต้องหยิบหลายรอบนะครับ อ่า อ่า มาจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย พาราซาโลพัสนะครับ แล้วก็ซูนิเซราทอปนะครับ ตอนนี้ตอนแรกถ้าเกิดจะกลับไปเหมือนกองกับ อี พี ที่แล้วคือ Eternal นะตอนแรกก็คิดว่าตัวนี้ก็จริงๆก็เป็นตัวแทน Eject ได้นะ คือนึกถึงตัวนี้อย่างที่เคยบอกว่าหงอนมันเป็นตัว แบบว่าที่เป็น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 ส่งเสียงโปรเจกต์เสียงใช่ไหมมัน มันก็เหมือนกับการติดต่อสื่อสารกันเลยนึกถึงความสามารถ Eject ที่สามารถติดต่อกับ Celestial โดยตรงได้นะครับ Celestial เนี่ยเอาจริง ตัวร้ายเนาะ คือเป็นตัวร้ายสำหรับมนุษยชาติจะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะจริง เออ บอกว่าอย่างนั้นก็ถูกคือแบบโอ้โหแล้วจริงคือไซส์ยักษ์มากเลยเนาะ แบบโอ้โหขนาดตัวขนาดนั้นเลยอะ แล้ว อืม เพื่อนคิดว่าตอนอีในภาคถัดไป Celestial จะออกมาในอีท่าไหน คือจะตัดสินชะตากรรมของโลกไปในทางไหนครับ คิดว่าน่าจะคิดว่า อ่า มนุษย์ไม่ ไม่ ไม่ worthy ไหม ไม่คู่ควรไหม เออ แล้วกลับมาทำลายโลกนี้ป่ะ แล้วก็ศึกใหญ่ก็คือ เหมือนกับต้องช่วยกันต่อสู้ Celestial อย่างนี้ไหม เป็นอย่างนั้นไหม เออ อาจจะเป็นไปได้ในภาคต่อไป แล้วก็ฟาสโตส เซอร์ซี่ แล้วก็คิงโกที่โดนจับไปจะกลับมาไหมอ่ะ โห ยังคิดว่าอุตส่าห์รอดจนถึงตรงสุดท้ายได้ดันมาโดนจับไปอีก อืม ให้มาได้อย่างนี้สิครับมาเวล ต้องมาลุ้นกันต่อกลายเป็นว่า สามคนที่เหลือรอดน่ะ คือ ทีน่า มาคารีแล้วก็ดูรูอิก ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงตอนแรกก่อนที่จะเข้าไปดูในโรงอ่ะผมไม่คิดว่าจะเป็นสามคนนี้หมายว่าถ้าเกิดสมมติว่าต้องคิดว่าจะมีใครเหลือรอดจริงๆผมไม่ได้คิดว่าสามคนนี้จะเป็นแบบเป็นสุดท้ายของที่สุดจริงๆที่ยังอยู่อย่างแบบยังรอดแน่นอนคนอื่นคือตายกับโดนจับไปแล้วไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็น เป็นสามคนนี้เลยอ่ะเออก็แอบแปลกใจนิดนึง แต่ก็ตามนั้นแหละถ้าเกิดเขาจะให้เป็นสามคนนี้ไปช่วยเพื่อนๆก็ โอเคนะ ตัวนี้จะไว้ไหนเนี่ยยังคิดว่ามันจะไว้ตรงไหนดี เอาไว้ ถ้าตัวไกลๆนี้ดีกว่า คือบางทีก็ไม่อยากให้สีเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะตอนนี้เนี่ยมีเขียวแล้วนั่นก็เขียวแล้วนี่ก็มีเขียวข้างหน้านี่ก็มีเขียวด้วย อ่า ยังไงดีล่ะ ลองดูก่อน ตรงนี้แล้วกันเนาะไว้ข้างหลังแอบอยู่ข้างหลังนี่มองไม่เห็นแน่เลยไม่เป็นไรเนาะไว้ข้างหลังนี่ไปก่อน ตอนนี้ตากล้องไม่อยู่ต้องกลับมาถ่ายเองก็จะแอบมึนๆซึนๆนิดหนึ่งนะครับ เอ๊ะ ต่อกันไปเรื่อยๆอันนี้เป็นซิตาโคซอรัสนะครับซิตาโคซอรัสเจอสาวประเทศไทยเองนะ แล้วก็แองกิโลซอรัส ยังก็ยังยังคิดอยู่พยายามจะลองไล่ๆหาไดโนเสาร์ที่มันเจอในไทยอ่ะแล้วก็เก็บเป็นคอลเลกชันให้หลายๆตัวอยู่เหมือนเดิม น่าจะหาได้สองสามตัวเลยอืมประมาณนั้น นะครับไปตรงนี้แหละคราวนี้ได้อยู่ตรงนี้บ้างแล้ว ยืนได้ไงยืนได้ยืนได้ เอ๊ะอย่างนี้ดีไหมเอาตัวนี้ตัวทำมาอยู่ด้วยกันดีกว่า อย่ากัดนะอย่ากัดนะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าจริงมันเป็น ต้นตระกูลกันก็ให้อยู่ข้างๆกันได้ก็น่าจะได้เนาะ อย่างนี้ดีกว่าไหม อย่างนี้แหละอย่างนี้ดีกว่า กันนะครับ โหบางทีถ้าในกล้องคือมองไม่เห็นซิตาโคซอรัสเลยใช่ไหมล่ะแต่ไม่เป็นไร เพราะจริงๆมันเห็นนะถ้าเกิดมองถ้าเกิดเรามองเป็นคนยืนแล้วยืน ยืนมองอ่ะมันก็เห็นโอเคอยู่นะ ไปนะครับนี่แองคิโลซอรัส และบัมปี้ ตัวลูกไว้ตรงนี้ไหม ลองวางตรงนี้ดูก่อนเนาะ อืม แล้วเพื่อนๆว่า Eternal ภาคต่อไปมันจะไปทางไหนเอ่ย หรือว่าตัวละคร Eternal มันจะมันจะไปโผล่ในเรื่องไหนของใครไหม อืมคิดว่ายังไงกันครับโดยเฉพาะ เอ่อเดนวิสเดฟเดนสิเดนวิสแมน เขาน่าจะไปโผล่ในเป็นซีรีส์ของคนอื่นไหมแล้วก็หรือว่าหนังของคนอื่นไหมหรือว่าจะมีเรื่องของตัวเองเพื่อนเพื่อนคิดว่ายังไงเอ่ย จะปูมาขนาดนั้นแล้วเนาะ คามาลาซอรัสนะครับ เออพอวางทีเล็กทีเล็กคือบังทุกคนเลยจริงๆ ทีเล็กบังทุกคนเลยจริงๆอยู่ตรงนี้นะอยู่หลังทีเล็กนิดนึงนะครับ อืม เพนตาเซราทอปนะครับ เดนวิสแมน เออรู้รู้ใช่เปล่าว่าในเสียงของคนที่ อยู่ใน end credit ที่มาออกมาพูดกับเดนน่ะคือเสียงของใครเอ่ย ถ้าใครยังไม่รู้ก็คือเสียงของคนที่น่าจะเป็นเล่นเป็นเบลดนะครับ ที่จะเป็นเบลดคนใหม่ที่เคยแถลงเอาไว้เมื่อสักปีสองปีที่แล้วนั่นแหละใช่ อ่าเขาว่าในเรื่องมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกันนะระหว่างเบลดกับแบ็คไนท์ที่เป็นเป็นตัวละครที่เดนน่าจะน่าจะไปต่อ นะเออ อาจจะไปโผล่เป็นหนังด้วยกันหรือไม่ก็อาจจะมีซีรีส์ที่เป็นทีมก็ได้เขาว่ากันนะได้ยินว่าเขาเป็นแบบนั้นก็รอดูกันต่อไปนะครับ เออเอามากาซาร่าไปไหนดีล่ะ เพราะว่าจริงๆ ตัวคิดฮาริงตันที่ที่เล่นเป็นเดนอะ ตอนตอนที่เล่นไอตอนที่ดูเกมเล่น Game of Thrones อะผมก็เป็นตัวละครที่ผมชอบนะ แต่ผมมาหยุดดูไปตอนซีซั่น สามใช่ไหมที่ร็อบสตาร์กตายอะที่ริชาร์ดแมดเดนที่เล่นอิคลิตะเล่นตายอะ คือผมมาชอบสองตัวนี้แล้วตอนนั้นเรายังเราไม่รู้ว่าแนวเรื่องมันจะเป็นแนวที่แบบตายกันเป็นเบือไงแล้วพอมันเริ่มตายกันแล้ว โอ้ตัวละครที่เราชอบตายเราก็รู้สึกว่ามันเราไม่อยากดูแล้วอะ เราก็ไม่รู้ว่าจอห์นสโนว์ที่คิดแฮริงตันเล่นน่ะ จะตายเมื่อไหร่มันก็เลยไม่เอาแหละเลิกเลิกเลิกดูตั้งแต่ซีซั่นนั้นเลย พอพอพอ พอล็อบสตาร์กตายก็ไม่ไหวแล้วไม่ดูกลัวกลัวจอห์นสโนว์ตายอีกคนหนึ่งเดี๋ยวจะร้องไห้จริงก็ไม่ร้องไห้หรอกน่าจะโกรธแหละ เออเอ๊ะไม่ดี เกี่ยวคู่กันเลย ไม่ดีไหมอืมเดี๋ยวนะ เอาไว้ข้างๆคำลาสลัดตรงนี้นะ จะไม่เห็นอีกแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยโอเคนะครับอืม ว่ากันไป เอาจริงๆหนังถ้าไม่ส่วนใหญ่อะ เออพอมองไปคือผมก็ดูของมาเวลเกือบหมดนั่นแหละเนาะ แล้วก็รวมทั้งสกูล Jurassic Park Jurassic World แล้วก็มี Star Wars อ่ามีอยู่แค่นี้แต่จริงๆคือตอนนี้หนังดูน้อยมากเลยดูแบบถ้าไม่ดูเรื่องอื่นๆที่แบบมันไม่ใช่แฟรนไชส์ที่เรารู้จักเลยอะน้อยมากน้อยมากส่วนใหญ่ไปดูแถว Netflix หรืออะไรพวกนี้มากกว่า ไเจอสลัดเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะไว้ข้างหลังข้างๆไปออสลัด ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าแต่จริง มันชอบให้มันอยู่กับหญ้ามากกว่า เพราะว่า มันก้มไงใช่ไหมครับ มันก้มมันก็เลยเหมือนกับว่าอยู่กับหญ้ามันดู มันดูภาพมันดู มันดูดีกว่างั้นเอาไว้ ตรงนี้หลังแพนตาเซราทอปนะครับ ให้มันเหมือนกินหญ้าอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค คาโนทอรัสตัวนี้ต่อ เอ๊ะตัวเล็ก ตัวเนี้ยเป็นตัวเด่นในซีรีส์แคมป์ครีเทเชียสของทาง Netflix เหมือนกันนะ แบบบทเยอะเลยอะบทเยอะมากเลย ไว้ ไว้นี่แหละ ไว้ตรงนี้ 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 อ่า ไทโลโพซอรัส รอบนี้ไปไว้ไหนดี ไทโลโพซอรัสไปไว้ไหนดี อ่า ไปไว้ใต้เพโกซอรัสเลย อย่ากัดนะจะบอกให้ ไว้นี่ นี่ดีกว่าไหม ไม่เห็นใช่ไหมครับ ก็คืออยู่กับไทรเซราทอป แต่อยู่ข้าง อยู่ตรงกลาง วางได้ไหมอะ ประเด็นคือวางได้หรือเปล่าดีกว่า ก็พอได้นะ โอเค ไทโลโพซอรัส เอาไว้ตรงนี้ นะครับ เออ แล้วก็เรื่องถัดไปก็น่าดูอีกแหละ Spider-Man No Way Home ความ multiverse จะมาทางไหน เราลุ้นมาก ว่าที่คนตัวละครที่เขามองกันว่าน่าจะมาโผล่มันจะมาจริงไหม เออ ถ้าไม่มาจริงนี่ก็ฮาเลยนะ ที่คนแบบ โอ้ หวังกันไว้ที่มันมี leak มีอะไรมาเพียบเลยอะ อะไรก็ไม่รู้ ถ้าไม่จริงก็ดีนะที่ epic ดีนะผมว่า แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นนะ แต่มันคงต้องมีอะไรที่มันออกมาจริงบ้างแหละ ไม่งั้นเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เลยนะ แต่มันคงจะถึงเวลาแล้วแหละ ได้ข่าวว่ามันเป็นเรื่องสุดท้ายตามสัญญาของ ของทอมฮอลแลนด์แล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้เอามุซาซาระไว้ตรงนี้เนาะ ไว้ข้างหลัง ตัวนี้จริงๆก็เรียกว่าเป็นของตัวแทนสไปร์ได้เหมือนกันนะ เออ เพราะว่า คือตัวมันนะมันคือ ตัวที่ได้ร่างเล็กร่างเด็กมาไง แต่จริงที่บอกจริงตัวมันใหญ่ใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนกับสไปร์อ่ะ ในความเป็นจริงอ่ะ อายุ เจ็ดพัน ปี แต่ว่ามาอยู่ในร่างเด็ก ก็เหมือนกับมุซาซอรัสที่ได้ชื่อว่าสัตว์ไร้คานหนู ทั้งที่ตัวเองจริงอ่ะ มันไม่ได้หนูเพียงแต่ว่าภาพลักษณ์ตอนแรกมันทำให้คนเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น อะไรแบบนี้ ไปเฮลาซอรัส เฮอริลาซอรัส ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย มันดูแน่นไปไหมนะตรงนี้ คาโนทอรัส ว้ายล้ม โอ้ยล้มดังมากด้วย มันไกลมันนั่นไปอ่ะผมว่าเอาใหม่ ไม่เอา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  นี่ดีกว่า ธโนทอรัสไว้ตรงนี้ เย่แองกิโลสลัด โอ้โหอย่าล้มนะครับ หยุดปุ๊บปุ๊บอย่าตรงนี้นะครับ เฮ้ยจะหมดแล้วไปนัสโตเซราท็อป นัสโตเซราท็อป สีแดงแรงไม่ใช่สีแดงสิสีน้ำเงินอ้อมีแดงด้วย อืมอืมอืม ไว้แบคคิโอซอรัสเลยดีกว่าอ่า อยู่ตรงกลางเลยตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ได้ไม่มีปัญหา นี่เลยไป ไปชะเนีย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไว้ไหนดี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  ตรงนี้ละกัน อ่า อ่าตัวสุดท้ายเซราโตซอรัส ยักษ์ใหญ่สีแดง เอ๊ะ อ้าว เดี๋ยวตัวใหญ่อีกตัวจะเหมือนมีที่ให้แล้วอ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะยังไงดี ไว้กับแบคคิโอซอรัส แล้วเหรอเหมือนไปฝากเลยอ่ะ แต่มันก็อยู่กันได้นะ เย่ตรงนี้ละกันเนาะ อ่าเห็นเนาะโอ้มองไม่เห็นเลยเซราโตซอรัสอยู่นอก อยู่นอกกล้องเลยอ่ะอยู่นี่นะอยู่นี่นะครับ ไปอยู่ข้างหลังตรงนี้ เย่ ครบแล้วครบแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ อ่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถัดไป อี พี หน้าอาจจะต้องรอตอนที่ผมมีคอลเลคชันใหม่แล้วแหละ เพราะตอนนี้มัน มันไม่มีอะไรจะ คุยแล้วแต่ว่าอย่างที่เคยบอกถ้ามีอะไรจะพูดคุยบอกมาเลยได้เลยนะ อาจจะได้เผื่อจะได้ทำคลิปโดยที่ไม่ต้องรอรอโมเดลตัวใหม่นะครับ โอเค อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย